ครับพ่วงข้าง VIP ครับคันนี้ นี่ใครไม่เคยเห็นมาดูครับนี่พ่วงข้าง VIP เลยนะครับ ไฟครับไฟไฟใช้ แอล อี ดี นะครับ หลังคา พื้นไม้ ครับพื้นไม้ก็เบาะ สุดยอดครับคันนี้ขาดแต่เครื่องเสียงอย่างเดียวครับถ้ามีเครื่องเสียงก็คือครบสูตรเลย วนดูรอบๆครับวนดูรอบๆ ล้อแม็กซะด้วย ไฟท้ายครับไฟท้าย สุดยอดนะครับสุดยอดนะครับ นี่พ่วง VIP ครับดูเบาะรถครับเบาะรถ มีเบาะที่นั่งคนโดยสาร กั้นรั้วเล่นลายเรียบร้อยนะครับรั้วเล่นลาย ไฟดาว ครับยิงผ้ายางเรียบร้อยเลย นะครับ ทางขึ้นทางขึ้น คันนี้ขึ้นหลังไม่ได้ขึ้นหน้าไม่ได้ต้องขึ้นข้างอย่างเดียวกัน ข้างขึ้น นี่ครับทางขึ้น สุดยอดนะครับวันนี้ทางขึ้นปิดเองอัตโนมัตินะครับ อ่าครับ ก็ตัวนี้เป็นเวฟเวฟร้อยเวฟร้อย นั่นไงครับ เวฟร้อย ก็ดัดแปลง กันชนหน้ากันชนหน้าครับ ตัวนี้ยังไม่เสร็จ ยังเลื่อยไม่เสร็จทีนะครับก็ฟันฟันกันอยู่แบบนี้ก่อนเดี๋ยวเลื่อยเสร็จก็จะเสมอเลย